ท้ายแล้วครับ กินแกงเห็ดเป็นตาแซ่บเลย เดี๋ยวจะมาถามคุณพี่เสื้อขาวนะครับ อันในงวดที่แล้ว มีโชค จังใดครับพี่
ได้จากความฝันค่ะเทิงทะเบียนรถนำ ไปบวงสรวงกลับมามาวัดปู่นี่ล่ะกลับไปพัดจอดรถไว้รถมาชนทะเบียนทะเบียน
อืม ปูปูดำห้องหรือเปล่าครับ
แม่นค่ะ
อืม
ทะเบียนสองเก้าสามแปดค่ะ
สองเก้าสามแปด
แม่นค่ะ
เอาแสดงว่า
ถูกโต๊ด
ถึกตัวบ่
ถือว่าหลายดอกถูกแปดหมื่น
ถึกแปดหมื่น
ค่ะ
ว้าดบ่หลายแปดหมื่น ครับอืม
ก็เลยขอเพิ่น มื้อนี้สิเอาแปดแสนแปด
เงินเดียวแปดแสนไปขอจังไดล่ะครับบนไปจังได
แก้บนเพิ่นไว้คันได้ก็สิมาเฮ็ดมาสร้างซอย
ครับ
อันนี้งวดนี้ได้แล้วก็เลยมาถวายแท็งน้ำลงให้เพิ่นถวายแท็งน้ำ
อืม
กับถวายปัจจัยอีกส่วนหนึ่งล่ะค่ะ
อ๋อ
ก็คือได้ลั่นวาจาแล้วก็เลยมาเฮ็ดตามสัจจวาจาที่ให้ไว้
ครับปู่ให้ ให้เฮ็ดตามสัญญาเนาะ
ค่ะ
ที่นี่ งวดนี้คือว่าฝันได้เกี่ยวกับศาลบ่ครับ
แม่นค่ะ เพิ่นว่าโชคลาภสิได้นี่ให้ไปเบิ่งอยู่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
ของปู่เด้อก็อยู่ศาลล่ะค่ะ
อืม
ก็อยู่โพดหม้องหน้าศาลเป็นเป็นโพดป้ายดำดำอะค่ะ
อยู่อยู่หม้องอยู่หน้าศาล อ๋อ
ปู่เพิ่นชี้ขึ้นไปหั้นล่ะ
ครับ
ก็ลองเบิ่งเนาะเป็นแนวทาง
เที่ยว
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถือบ่ถือบ่ว่ากันเนาะ
เที่ยว
ถือว่าถือว่าว่ากันค่ะเสี่ยงโชคเนาะ
แต่ว่างวด แต่ว่างวดหันได้ถือโต๊ด
ถูกโต๊ดค่ะ
เที่ยว
ได้แปดหมื่น
เอาที่เที่ยวเที่ยว
แปดหมื่น
ได้แปดหมื่นค่ะ
เที่ยวบางหันนี่เที่ยวบางหันนี่ที่ที่ถือนี่มันมันมันเป็นจังไดแน่ครับ
โอ้โหแปดหมื่นเลย
ตอนตอนที่ว่าซื้อได้ได้ตัวเลขนี่
กะความฝันนำ
มีโชค
อืม
หลวงปู่เพิ่นเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เก้าสามเจ็ดแต่เพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงแต่ว่ารถไปบวงสรวงแล้วก็มานี่ล่ะไปบวงสรวงอยู่อุดรแล้วก็มาวัดปู่ดำ กลับไปไปจอดรถไว้รถกับมีรถมาพุ่งชนทะเบียนรถ
อ๋อรถรถเฮาจอดอยู่
แม่นค่ะทะเบียนรถ
ครับผม
ก็
สองเก้าสามแปด
สองเก้าสามแปด
ก็เลยซื้อก็เลยซื้อทะเบียนรถ
แม่ก็เลยถือโต๊ดนั่นล่ะค่ะ
ว่าซื้อกลับไปก็มาเนาะจอเนาะซื้อ
ขนาดขนาดถือโต๊ดนี่ได้เท่าไหร่ก็
แปดหมื่น
ได้แปดหมื่นค่ะได้บ่หลายคือเขา
แปดหมื่น
เอาครับเอารบกวนแค่นี้ครับเด้อ
เจ้า
เอาครับ
กินข้าวกินข้าวแกงเห็ดนะครับผม
กินเขาวครับกำลังกินเขาวอยู่ครับสวัสดีครับ
เอาให้โชคดีนะวันที่สิบหก นะครับเดี๋ยวไปติดตามตัวเลขอยู่ที่ศาลพ่อปู่องค์ดำนะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างครับ เอาครับส่วนเสียบนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะกลับมากินน้ำอยู่
ค่ะไว้กินของ
แกงเห็ดตะเสียบคัก
เพราะว่างวดนี้
นะครับผมตะขอเรียกเงินเรียกทองเกาะเงินเกาะทองไว้นะครับผมไว้ในเฮี้ยนไว้ในซ่านติดกระเป๋านะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองตะขอเงินตะขอทองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์หรือติดต่อได้แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับเบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะมีโชคนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเกาะเรียกทรัพย์นะครับผมนี่ครับผู้ใดบ่ถือเลขบ่ถือเบอร์นะครับผมอยากถือเลขอยากถือเบอร์นะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับนะครับใต้หมุดนะครับผมอยู่ที่ใต้หมุดเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้นะครับผมนี่คือตะขอทำจากด้ามเชือกประกำนะ
อันรูปนี้เพิ่นเอามาถวายบ่ครับนี่ นี่เพิ่นโชคดีบ่หรือจังไดครับ อ๋อ เพิ่นเคยถือหลายเนาะเพิ่นได้นำเอา มาถวายนี่ ครับนะครับสาธุสาธุสาธุน้ำเพิ่น ผู้ที่โชคมีโชคมีลาภอยู่ที่ศาลพ่อปู่ดำ ถือข้อสามตัวพร้อม
โอ้วันนี้บ่ได้ถวายหลายเด้อ
ถวายส้นตัวเด้
ครับ ถวายสำนันละ
เดี๋ยวไปติดตาม ตัวเลขความฝันของคุณพี่ เมื่อกี้นะครับผมว่า หลังจากที่มีโชคนะครับในงวดที่ผ่านมาถูก สามตัวโต๊ดนะครับ ได้แปดหมื่นบาทนะครับเดี๋ยวไปติดตามตัวเลขที่ศาลพ่อปู่ ดำนะครับนะครับพ่อปู่ ปู่หาญชาญชัยนะครับเราว่าปู่ดำกันนะครับ ครับผมอันนี้คือเป็นหุ่น พ่อปู่หาญชาญชัยหรือว่าปู่ดำนะครับ อันนี้ก็ได้นำ มีคนเปลี่ยนชุดให้ปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดทหารเก่านะครับผม ก็มีคนนำ ผลไม้รากไม้หรือว่าขัน ครับมาบูชาพ่อปู่ นะครับแล้วก็มีคนมาขอโชคกันอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวไปดู ตัวเลขความฝันของพี่ผู้หญิงเมื่อกี้นะครับ ว่ามีตัวเลขตัวไหนกันบ้าง อันนี้รายชื่ออย่างน้อยเนี่ยเนาะ คาดว่าจะมีรายชื่อผู้บริจาคนะครับ ชื่อผู้บริจาคนะครับ ให้กับศาลพ่อปู่ นี่ครับผมนี่คืออยู่ในศาลพ่อปู่นะครับศาลพ่อปู่ดำ เดี๋ยวมาดูตัวเลขความฝันนะครับ ของพี่ผู้หญิงเมื่อกี้นะครับ อยู่ในโค้ดนะครับ อยู่ในโค้ด ตัวนี้นะครับผมก็มี เลขท้ายนะครับผม หนึ่งห้าสอง นะครับ มีหนึ่งศูนย์หก ศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสองนะครับผมเป็นเลขความฝันของพี่ผู้หญิงเมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่า ฝัน ว่าปู่บอกว่าไปดูตัวเลขอยู่ที่ศาลเอานะครับ หลังจากที่ ถูกสามตัวโต๊ดในงวดที่ผ่านมานะครับ ได้โชคแปดหมื่นบาทนะครับ นะครับผมลองเอาไปลุ้นดูนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสาม ตัวเลขอยู่ที่ศาลพ่อปู่ดำหรือว่าพ่อปู่ขุนหาญชาญชัยนะครับ หนึ่งห้าสอง ลองไปเบิ้งลุ้นเบิ้งเด้อครับพี่น้องหาซื้อลอตเตอรี่ไปเบิ้งนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไปเลย หนึ่งห้าสอง ก็เป็นตัวเลขความฝันของพี่ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเสื้อขาวเมื่อกี้นะครับผมแอดก็ไม่ได้ถามชื่อนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ หลังจากที่ โชคดีในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามนะครับ ถูกสามตัวโต๊ดนะครับ ได้แปดหมื่นบาทนะครับผมหลังจากที่มาขอโชคในงวดที่ผ่านมานะครับ นะครับ ซื้อทะเบียนรถนะครับ ซื้อทะเบียนรถ นะครับผม ครับหลังจากมาทำบุญมาขอโชคที่ศาลพ่อปู่กลับไป รถโดนชนนะครับ ก็ซื้อทะเบียนรถนะครับ ก็ถูกสามตัวโต๊ดไปนะครับ ได้แปดหมื่นบาทนะครับ พี่ผู้หญิงเมื่อกี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ฝันต่อเนื่องนะครับ ว่าให้ปู่บอกว่าให้มาดูตัวเลขอยู่ที่ศาลนะครับ นะครับนี่ครับแอดก็เห็น มีดังนี้นะครับ ตัวเลขมีหนึ่งศูนย์หก ศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสองนะครับ ลองเอาไปลุ้นดูนะครับผมในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสาม นะครับ ตัวเลขอยู่ที่ศาลพ่อปู่ดำนะครับ หรือว่าพ่อปู่ขุนหาญชาญชัยกันนะครับผม นะครับรอติดตามนะครับ วันที่ สิบสาม นะครับกฐิน มาร่วมทอดกฐินกันได้นะครับ ที่ศาล พ่อปู่ดำหรือว่าวัดป่า ศรีประชารัฐรัตนารามนะครับ บ้านเรานะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันที่ สิบสาม นะครับผมมาร่วมทอดกฐินด้วยกันนะครับ ที่วัดป่าบ้านเรา ครับ วัดป่าศรีประชารัฐรัตนารามนะครับผม
นะครับผมตะขอเรียกเงินเรียกทองเกาะเงินเกาะทองไว้นะครับผมไว้ในเฮี้ยนไว้ในซ่านติดกระเป๋านะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองตะขอเงินตะขอทองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์หรือติดต่อได้แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับเบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะมีโชคนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเกาะเรียกทรัพย์นะครับผมนี่ครับผู้ใดบ่ถือเลขบ่ถือเบอร์นะครับผมอยากถือเลขอยากถือเบอร์นะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับนะครับใต้หมุดนะครับผมอยู่ที่ใต้หมุดเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้นะครับผมนี่คือตะขอทำจากด้ามเชือกประกำนะครับผมตะขอสร้างทำจากด้ามเชือกประกำนะครับด้วยความเชื่อของคนโบราณนะครับผมตะขอนี่คือเกาะเงินเกาะทองเกาะโศกเกาะหมานนะครับเกาะดวงให้ดวงดีนะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับเด่นทางด้านนี้นะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ทั้งใต้คลิปนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับหรือถ้า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับบูชาด้ามละสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเด้อถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมอยากจะนำไปหนุนดวงนะครับผมดวงบดีดวงตกนะครับอยากมีโชคกับพญาสร้างสารนะครับผม add ไลน์มาได้นะครับใต้